โอ้ย สวัสดีสวีดัสครับนะ โอ้ย นะ นี่เขาเรียกว่าผู้บ่าวเก็บบักม่วงครับ บ้า <laughs> มะม่วงร่องอกครับนะ โอ้ย มันหวาน นี่เขาเรียกว่ามะม่วงร่องอกหวานเจี๊ยบไปนะ นี่ครับ ถึงฤดูที่เราจะมาเก็บมะม่วงอกร่อง มะม่วงร่องอกนะครับนะ มึงนะ โอ้ย แก้มแดงๆ ครับ เป็นผู้สาวผมปาดเลยนะครับ ปานนี้ <laughs> สองเมล็ด อันนี้ก็ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> โอ้ มีมดด้วยครับ นี่ครับนะ โอ้ มะม่วงร่องอกครับ มันหวานนะ อ้าย อย่าบอกเลยนะว่าแซ่บหรือไม่แซ่บ โอ้ นี่ครับ โอ้ย ยังไม่กินว่ะ อันนี้ก็ได้อยู่ครับ นี่ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ยนะ ลูกกันรอหากินกับหมาสีกันแซ่บ บ่มันเป็นน้อยก็ว่าแม่นผมนี่ละ แก้ว นี่หนึ่งลูกครับนะ โอ้ย นี่ทุกวันนี้มัน 5 ลูก 20 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ขายทุกอย่างที่ขายได้ครับ ยกเว้นกางเกงในขาดดาก ตารีวายสีแดงไม่ขายครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึกครับนะ <laughs> ได้หลายลูกแล้วนะครับนะ โอ้ โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ กินกับข้าวเหนียวนี่ โอ้ย อย่าบอกใครเชียวเลยครับนะ นี่ก็ได้ เออ นั่น ได้อยู่ ได้อยู่ มันใกล้จะหมดแล้วครับนะ ตอนนี้ผมมากินได้สองสามเทื่อแล้วครับเนาะ นี่นะ อย่างที่ผมบอกนำไปขายได้นะครับ ขายทุกอย่างที่ขายได้เนาะ ยกเว้นขายบริการทางเพศ ผมไม่ขายเด็ดขาดนะครับเนาะ ฟรีครับผม มีแฮงนำกันครับผม แก้ว ว่าสิเบิดละ นี่หนึ่งลูกครับเนาะ โอ้ย ร้อนแทบแย่ครับ แนวแก้ก็บ่มีครับวันนี้ มันเป็นจังใดบุดอกเนาะ ผู้ใดมีเอามาให้หลาแก้ครับเนี่ย <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะ จะบอกให้ แก้แล้วไม่มีแฮงอย่าแก้ครับผม ผมแก้แล้วผมมีแฮง ผมถึงแก้ เอา มึงเนี่ยลูกนี่ไหม มะม่วงร่องอกครับ โอ้ย หวานเจี๊ยบ นี่หนึ่งลูกครับ โอ้ มึงนะ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่สองลูกครับนะ เก็บไว้ก่อน นี่ครับ <clears throat> หนึ่งลูก หนึ่งเมล็ดครับเนาะ เนี่ยแก้มแดงๆ ครับ เป็นผู้สาวสำหรับผมจูบนะครับอันนี้ นี่หนึ่งเมล็ด เก็บวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ก็หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมว่าหลังจากเบิดจากต้นนี้มันบ่มีหม่องเก็บเลยครับเนาะ นี่ก็ได้ โอ้ น่าเสียดายนะครับเนี่ย มันถืกหยังกินบ่เนี่ย น่าจะเป็นกระแตนะครับ กระแตนี่เป็นญาติห่างๆ กับกะปอมหรือเปล่าไม่รู้ เออ ไม่ใช่ดิ <laughs> หนึ่งเมล็ดหนึ่งลูกครับ นี่เก็บไปให้แม่เต็งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก็ได้ ผมว่าเด็ดนะครับเนาะ นี่ครับ เยอะเลยทีเดียวเชียว หนึ่งเมล็ด สองเมล็ด สามเมล็ด โอ้ย แนวแก้ข่อยเหี่ย <laughs> โอ้ย นี่เนาะ เห็นแนวแก้ข่อยว่า โอ้ย นี่เด้ มันเหี่ยอยู่ แต่เป็นแนวแก้ นี่ครับ โอ้ ลูกนี้มันจะเป็นลูกดิบครับเนาะ เก็บไปครับ เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ เดี๋ยวผมย่างเราหาจังไรครับเนาะ นี่หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ย แนวแก้ผมขมบุญแล้วกันนี่เนี่ย <coughs> โอ้ นี่หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ ได้อยู่ โอ้ เยอะเลยทีเดียวเชียวครับนี่ละ นี่นะครับ ถ้านำไปขาย <coughs> ผมเคยขายด้วยครับนี่ <laughs> อย่างที่บอกนะ เขาเห็นผมเขาอยู่บอกมาขายยังละมื้อนี้ โอ้ยเนาะ ผมก็เบิดคำสิเว้ากันแล้ว เหลือแต่ขายบริการทางเพศแล้วผมก็เอาอยู่ นี่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แก้วครับเนี่ย จ๊ะเอ๋ โอ้ย ร้อนแทบแย่ครับ นั่นแนวแก้ก็บ่มีมื้อนี้ โอ้ ทำยังไงถึงจะได้แก้เนาะบัดนี้ <laughs> นี่แหละครับเนาะ หาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับ แก้ว สวัสดีผีอมหำครับผม